การเงินที่คุณจะได้รับหลังจากที่คุณได้มาเจอคลิปนี้นะคะ มาดูกันนะคะ พลังงานของคุณ สิ่งที่คุณจะได้รับการเงินที่คุณจะได้รับหลังจากนี้ไปจะมาในรูปแบบไหนนะคะ โอ้โห เร็วๆนี้นะคะ ก่อนหน้านี้ถ้าชีวิตของคุณมันติดขัด ถ้าชีวิตของคุณมันเจอบททดสอบที่หนักหน่วง เจอ มรสุมชีวิตที่มันแบบ แทบกระอักเลือดสายตัวแทบขาดนะคะ ต่อจากนี้ไปหลังจากนี้ไปทุกสิ่งทุกอย่างทุกบททดสอบได้จบสิ้นได้พังทลายลงแล้วนะคะ คุณได้ผ่านทุกทุกบททดสอบแล้วนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการเงินนะคะ ต่อจากนี้ไปนะคะ การเงินของคุณจะไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางนะคะ จะมีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามามอบโอกาสดีๆให้คุณนะคะ อาจจะเป็นคนในครอบครัวได้ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักคนที่คุณเคยร่วมงาน คนที่คุณเคยดีลงานด้วยนะคะ หลังจากนี้ไปชีวิตของคุณจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากนะคะ จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ เพราะว่าคุณได้ผ่านทุกบททุกบททดสอบแล้วนะคะ หลังจากนี้ไปการเงินของคุณจะมั่งคั่งมากๆนะคะ ผู้ใหญ่หรือว่าเป็นคนในครอบครัวจะเข้ามาให้การช่วยเหลือให้การ อุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณรู้จักที่คุณนับถือนะคะ เขาจะมามอบโอกาสดีๆให้ เขาจะมามอบหน้าที่การงานให้ แล้วการเงินของคุณจะหลั่งไหลเข้ามาแบบทุกทิศทุกทางเลยนะคะเนี่ย มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับต่อจากนี้ไปนะคะ การเงินการงานของคุณจะมาแบบไม่ทันตั้งตัวมาแบบที่คุณไม่รู้ตัว ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยนะคะ มาแบบฟุกๆมา ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยเจ็บปวดจะจบสิ้นลงนะคะ คุณได้ผ่านทุกบททดสอบมาแล้วต่อจากนี้ไปการเงินการงานที่คุณเฝ้ารอเฝ้าคอยคุณจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโต เงินที่คุณรอคอยหลักแสนหลักล้านคุณจะได้มาแบบง่ายๆสบายๆนะคะ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปได้เลยจ้า